สวัสดีครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นแปลงที่3นะครับของท่านทนายเอกประดิษฐ์ประกอบสายอยู่ที่บริเวณใกล้เคียงกับราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับทีนี้ผมก็จะให้ ท่านเอกประดิษฐ์นะครับได้พูดความเป็นมาแปลงนี้ว่าเริ่มต้นจากอะไรนะครับปลูกพืชตัวไหนไปแล้วบ้างแล้วได้เงินทุนเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่การลงทุนที่แปลงนี้เป็นยังไงสภาพพื้นดินมันเหมาะสมอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็ อยากให้ท่านทนายเอกประดิษฐ์เนี่ยแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้มีความรู้นะครับในการที่จะตัดสินใจว่าไม้ตัวนี้จะเหมาะสมกับปลูกดินแบบไหนอย่างไรถ้าปลูกแล้วจะปรับ สภาพมันอย่างไรนะครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมทนายเอกประดิษฐ์ประกอบสายนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านดร.นะครับเจษฎาหงมู่จากบริษัท หงมู่ไทยแลนด์จำกัดนะครับที่ได้เสียสละเวลามาเยี่ยมแปลงปลูกพยุง ไหหลำผมนะครับแปลงนี้ผมลงไหหลำนะครับ14ไร่
อืม
นะครับก็ ประมาณ 3,000 กว่าต้น
ครับ
นะฮะ อยู่ที่ แปลงบริเวณใกล้ๆกับ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ ตำบลเกาะแก้วอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ก็แปลงนี้เดิมเป็นนาข้าวทั่วไปนะครับ พอเสร็จแล้ว จากนาข้าวผมก็มาปลูก ยูคาลิปตัสไว้10ปี
อืม
ไม้ยูคาลิปตัสนะปลูกโตไวนะครับทนปลูกใส่นาเลย เสร็จแล้วก็ตัด2รอบ รอบละ 50,000 บาท รวมแล้วได้รายได้จาก ยูคาลิปตัส 100,000 บาท
อันนั้นก็คือ10 ปีใช่ไหมครับ
เวลา 10 ปีครับผ่านไป
10 ปีตัด2ครั้งผ่านไปครับ
ครับผม
จากนั้น
จากนั้นนะฮะผมเห็นว่าประโยชน์สูงสุด อยู่ตรงไหนนะฮะก็เลยมาได้ไอเดียจากท่านด็อกเตอร์เนี่ยนะฮะที่ดูจากทิปว่า น่าจะหาต้นไม้ที่มีราคา นะครับที่ตลาดต้องการราคาสูงนะครับและมีอนาคต ก็เลยมา ยุติที่พยุงไหหลำเนี่ยนะครับพยุงเวียดนาม นะ
ทีนี้ก่อนจะเริ่มฮะจากปลูก ยูคาลิปตัสไปแล้วตัดครั้งที่2ไปแล้วนะครับได้เงินมา2ครั้ง
ครับ ครับ
ครั้งละ 50,000 เป็น 100,000 บาท
100,000 บาทนะครับ
จากนั้นมาทำอย่างไรครับ
ครับก็มาวางแผนนะครับแล้วก็มาปรับพื้นที่ก็คือเอาโคนต้นยูคาลิปตัสออกแล้วก็
หมดเท่าไหร่ครับ
รวมแล้วนี่ใช้จ่ายค่ารถแมคโครนะครับ 140,000 บาทครับผม
โอ้ อย่างนั้นสิ่งที่เรารอคอยทำมา10ปีก็คง
140,000 บาท นะครับ 10 ปีก็ติดลบครับ
ขาดทุน
ครับ
ยังไม่ได้คิดรวมค่าแรงนะครับ
นะฮะ ครับผมครับเนี่ยนะฮะก็ได้ติดลบไป
ครับ
40,000 บาท เสร็จแล้วก็มาวางระบบน้ำมาอะไรนะก็มาลงทุนนะก็ ใช้จ่ายไปประมาณสัก 250,000 นะฮะ
ครับ
ก็มาเห็นรูปร่างหน้าตาเนี้ยแปลงนี้ก็ปลูก
อืม
กุมภาพันธ์ 2562 นะครับ
อืม
ก็ถึงวันนี้ 2 ปีกว่า
ครับก็
เป็นดินนานะครับเป็นดินนาดินทราย
จะ เป็นดินนา
นะฮะก็มาปรับปรุงใส่ ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยให้น้ำนะครับเพราะว่า 10 ปีที่เราปลูกยูคาลิปตัสนี่ปุ๋ยในดินเนี่ยมันห
มันหมดไปแต่ก็ต้องปรับสภาพพื้นที่นะก็ถือว่าทั้งหน้าดินทั้งการปรับสภาพพื้นที่เนาะแต่ขนาดนั้นคือแปลงนี้ก็ยังโตไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เท่ากับ2แปลงที่ผ่านมานะครับท่าน
มดไป ครับ ครับ ใช่ครับไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะ
นะครับ แต่
ก็ถือว่าประมาณสัก 50-60%
ครับแปลว่าตามที่ท่านปลูกมาทั้งเนี่ยครับ1แปลง2แปลงแปลงเข้าแปลงที่3แล้วเราจะไปแปลงที่4ที่5ที่6เนี่ยนะครับ
ครับ
มันไม้ตัวเนี้ยมันเหมาะกับ ดินแบบไหนครับที่ปลูกไปแล้วจะแนะนำผู้ที่สนใจปลูกอย่างไรสมมติเขามีพื้นที่อยู่
ครับหนึ่งดินนะฮะให้เป็นดินร่วนซุยนะครับ
อืม
นะดินร่วนซุยแล้วก็น้ำไม่ขังไม่แฉะนะครับตรงนี้นะฮะ
ครับผมอืม
คือไม่เป็นที่น้ำขัง
อืม
นะครับยังไงก็ ให้เป็นร่วนซุย
ครับ
นะ
แต่ยังไงเรื่องการทนแล้งนี่ทนอยู่แล้วใช่ไหม
ทนแล้งนี่ก็ทนได้นะฮะแต่มันก็ถ้าดินดีนะฮะอากาศดีมันก็โอเคแต่บ้านเราเนี่ยนะฮะอย่างกรณี
อืม
ที่ราชภัฏเนี่ยนะฮะตรงนี้ ถ้าแห้งก็ต้องให้น้ำนะครับเพราะว่าถ้าไม่ให้น้ำเนี่ยก็เหี่ยวตาย
อืม ครับ
นะครับยังไงก็ต้องให้น้ำแต่ผมใช้ระบบน้ำหยดนะตรงนี้วางให้น้ำทุกต้น
อ่า ครับผม ครับผม
นะ
ก็ผมถือว่ามันก็มีเป็นเรื่องธรรมดาของต้นไม้นะครับมีต้นโตบ้าง ปลูกใกล้เคียงกันต้นโตก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นผมว่าบางต้นนะครับมันอาจจะได้ตัดใน10ปีบางต้นอาจจะมีระยะเวลาขยับ12ปี15ปี20ปีอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของแต่ละต้นไม้ที่จะดูดธาตุอาหารนะครับ การหาอาหารในดินเนี่ยความสามารถของแต่ละต้นไม้ก็แต่ละต้นก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
ก็เหมือนคนเราครับ อ้วนบ้างผอมบ้างนะครับกินเยอะบ้างกินน้อยบ้างใช่ไหมฮะกระเพาะเรารับได้ยังไงก็คล้ายกันครับสิ่งมีชีวิต
ครับ ครับ
อย่างผมว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับแนวความคิดวันนี้เนี่ย แปลงนี้มันเป็นแปลงที่ปลูกไม้ยูคาลิปตัสมาก่อนนะครับท่านรอคอยมาตั้ง10ปีแต่ท่านสามารถสร้างรายได้จากไม้ยูคาลิปตัสเนี่ยตัดแล้ว2ครั้งใน10ปีนะครับแปลว่า5ปีตัดครั้งหนึ่ง
5 ปีต่อครั้ง
ได้ครั้งละ 50,000 เนี่ยผมก็คิดว่ามัน ไม่คุ้มค่ากับในสิ่งที่จะลงทุนลงไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ผมชื่นชมที่กล้าตัดสินใจเปลี่ยนรู้สึกว่าเป็นยุคแรกๆเนาะที่บริษัทหงมู่เริ่มได้เดินเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ตัดสินใจปลูกกันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
มูลค่าใน10ปี12ปีมันไม่ควรที่จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
100,000นะถ้าเรามาคิดว่าเอาปีละ10
ใช่ครับ
ปีก็ปีละหมื่นใช่ไหมฮะเราจะอยู่กินอะไรค่าใช้จ่ายเราหรอค่าแรงเราก็ยังไม่คุ้มเลยนะฮะแต่ถ้าเกษตรกรมองพืชตัวไหนก็แล้วแต่นะครับจะเป็นไม้ที่มีมูลค่าสูงเนี่ยครับผมคิดว่าถ้าในกลุ่มไม้พยุงเนี่ยให้ควรมองที่พยุงไหหลำพยุงเวียดนามเป็นหลักเถอะนะครับส่วนใครจะปลูกพยุงไทยก็ไม่ต้องไปคิดกล้าซื้อกล้าครับไปติดต่อที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นะครับขอลงทะเบียนรับกล้าฟรีก็ได้นะครับแต่นั้นมันก็จะอาศัยเวลานานซึ่งเราก็มีอายุเยอะ
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะปลูกไม้อะไรที่มันมีระยะเวลาสั้นแล้วก็ขนาดไม้ไม่ได้โตมากเราก็สามารถขายได้นะครับอย่างเช่นแก่นไม้หน้าหกเนี่ยก็ขายได้ละนะครับ
ครับ
หากใครต้องการได้ข้อมูลหรือต้องการที่จะซื้อต้นกล้าพันธุ์นะครับก็มาซื้อได้หรือติดต่อมาได้ที่ท่านทนายเอกประดิษฐ์นะครับซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่เหมือนกันที่อยู่ในเขต101นะครับก็รบกวนท่านฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับ 086-227-1976 นะครับ 086-227-1976 นะครับ
ครับแล้วก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับให้ความเชื่อมั่นว่าในการออกติดตามลูกค้าเราไม่ได้มาเพียงแค่ปีเดียวซึ่งต่อไปนี้เราก็จะออกติดตามลูกค้าทุกแปลงแล้วก็ทุกๆปีเพื่อประเมินไม้นะครับพร้อมจะยืนอยู่เคียงข้างเกษตรกรทุกคนหากใครคิดก่อนก็เดินก่อนครับหากใครไม่พร้อมก็เดินทีหลังหากใครต้องการศึกษาข้อมูลก็ติดต่อท่านทนายเอกประดิษฐ์ได้นะครับให้ความรับประกันว่า
ครับ ยินดีครับ
ราคาต้นกล้าเท่ากันกับบริษัทอย่างแน่นอนแล้วก็ราคาต้นกล้าไม่ได้แพงอย่างที่เกิน ในสิ่งที่หลายๆท่านถามมานะครับมันก็เป็นราคาที่รับได้อย่างเช่นทุเรียนเนี่ยบางทีก็ต้นหนึ่งก็200 300จริงไหมฮะ
ครับ
เราอาจจะปลูกพืชแบบผสมผสานก็ได้ต้นมะม่วงต้นหนึ่งนะครับก็ราคาก็เป็นร้อยแล้วครับ
ครับ
จริงไหมฮะมะนาวอย่างเงี้ยนะครับแต่เราจะปลูกพืชอะไรเราจะปลูกพืชแบบผสมผสานไหมนะครับเราควรอย่าเล่นพืชเชิงเดี่ยวควรปลูกพืชแบบผสมผสานไปด้วยถ้าวันนี้ เราปลูกที่คูคนาปลูกข้าวไปด้วยข้าวราคาตกเราก็ยังมีไม้อยู่นะครับอาจจะเป็นเงินออมในอนาคตหากวันนี้ปลูกข้าวแล้วไม่เป็นราคาเราก็จะมีรายได้จากอาจจะเป็นทุเรียนอาจจะเป็นไม้ผลอย่างอื่นนะครับอย่าปลูกพืชเชิงเดี่ยว ราคาอะไรตกมันก็ต้องมีราคาอะไรที่มันขึ้นมาบ้างแหละแต่ผมบอกเลยว่าเรื่องไม้เนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปมันเก็บได้ นะครับ ราคามันอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ขายละมันเก็บไว้แล้วมันไม่มีเน่าเสียแล้วครับท่านต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับบ้านเราทำอ้อยกันมาตลอดชีวิตใน1ไร่เนี่ย10 ปีมีเงินล้านไหมนะครับผมไม่ถามอย่างนั้นถ้าท่านยังทำเชิงเดี่ยวอยู่นะครับผมก็ไม่ได้ว่ามันอยู่ที่ความพร้อมใช่ไหมปลูกมันสำปะหลัง1ไร่เนี่ย10 ปีลองคำนวณดูซิว่าได้เงิน1 ล้านหรือไม่
ครับ
แต่ถ้าเราปลูกมันสำปะหลังไปด้วยปลูกอ้อยไปด้วยหรือปลูกพืชอย่างอื่นที่มันสามารถเจริญเติบโตที่เกื้อหนุนกันนะผมว่ามันโอเคนะครับอย่างเงี้ย เราจะน้อมนำแนวทางของพ่อหลวงเรานะครับท่าน
ครับ
การปลูกทำเกษตรทฤษฎีใหม่ทำ เกษตรแบบผสมผสานนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับก็ฝากไว้นะครับฝากติดตามนะครับแล้วก็หาข้อมูลนะครับโทรปรึกษาท่านทนายเอกประดิษฐ์ได้แล้วก็หากใครนะครับต้องการข้อมูลก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์โทรบริษัทก็ได้หากโทรเข้าไปหาพี่ทนายไม่ติดอาจจะโทรเข้ามาถามผมก่อนก็ได้นะครับผมก็จะได้ประสานท่านให้บางทีท่านอาจจะ
ครับ
ติดภารกิจนะครับเรื่องการว่าความนะครับเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆที่ดูแลลูกค้าหากใครมีปัญหาเรื่อง
ครับ
ข้อกฎหมายนะครับปรึกษา ท่านได้นะครับในเรื่องข้อกฎหมายต่างๆนะครับท่านยินดีให้คำปรึกษาเนาะ
ครับยินดีครับ ยินดีให้คำปรึกษา
นะครับในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆข้อพิพาทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายทั้งหมดนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ ในอนาคตก็น่าจะเป็น ทีมกฎหมายแล้วก็ทำ
ครับ
ในการทำสัญญาต่างๆในการรับซื้อขายไม้ก็จะต้องมาดูแลช่วยกันนะครับ
ครับผมครับ
คลิปนี้นะครับก็ได้ให้แนวไอเดียให้แนวความคิดที่บางคนก็กำลังปลูกพืชทำไมเราไม่ปลูกยูคาลิปตัสต่อใช่ไหมฮะ
ครับ
เราทำไมมาเปลี่ยนปลูกพืชตัวนี้แล้วนะครับซึ่งรายได้ยูคาลิปตัสทุกคนก็รู้ดีนะครับว่าโอเคมันอาจจะง่าย
ครับ
นะครับในการดูแลไม่ได้สนใจแต่อย่าลืมว่าท่านปลูกไปแล้ว มันก็เป็นเรื่องดีนะครับปลูกยูคาลิปตัสแต่ว่ารายได้มันคุ้มค่าหรือไม่จะปลูกพืชอะไรก็ให้ลอง เอาไม้ตัวนี้ไปอยู่ในหัวใจของท่านลองพิจารณาดูลองศึกษาข้อมูลดูแต่ รบกวนว่าอย่าไปซื้อกล้าที่ไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับนั่นเป็นเรื่องอันตรายนะครับอย่าไปซื้อกล้าที่จากใครก็ไม่รู้ในทางอินเทอร์เน็ตนะครับต้นละ10 บาท20 บาทซื้อไปแล้วเขาไม่ได้มาดูแลท่านหรอกครับแล้วก็มันไม่สามารถเมื่อมันไม่มีได้รับการขึ้นทะเบียนไว้ตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยท่านนำไปปลูกเนี่ย ท่านก็ไม่สามารถที่จะตัดและส่งขายอย่างนอกประเทศได้นะครับกฎหมายตัวนี้เป็นไม้ที่ติดในบัญชี2ไซเตสนะครับไม้ตัวนี้นะครับไม้กลุ่มไม้ของพยุงเนี่ยเพราะฉะนั้น ต้องการอยากให้ผู้ที่สนใจศึกษาข้อกฎหมายก่อนไม้แต่ละชนิดมันไม่เหมือนกันนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับแล้วก็ขอบคุณท่าน
ครับท่านครับ
พี่ทนายเอกประดิษฐ์นะครับที่ให้มาดูแปลงที่3เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่4นะครับกันต่อไปขอบคุณครับ
ครับผมครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ